สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้จะกล่าวในพระวจนะของพระเจ้าในสดุดีบทที่ สี่สิบเอ็ด นะครับข้อ สิบถึงสิบสาม ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าความมั่นใจในคำวิงวอน แล้วขอบคุณพระเจ้าครับตั้งแต่ข้อที่หนึ่งจนถึงข้อที่สามของบทที่ สี่สิบเอ็ด เราได้พูดถึงเมื่อคนที่เอาใจใส่คนยากจนนั้นพระเจ้าก็จะอวยพรชีวิตของเขาป้องกันชีวิตของเขาในบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่สี่ถึงข้อที่เก้าและได้พูดถึงว่าเมื่อเขาทำผิดล่ะเขาก็ต้องสารภาพกับพระเจ้าและต้องขอพระเมตตาจากพระเจ้าและในข้อที่ สิบถึงสิบสาม มันเป็นเรื่องที่เขาสรุปนะครับว่าคนที่ติดตามพระเจ้านั้นอธิษฐานกับพระเจ้าเขามั่นใจยังไงพระเจ้าทรงตอบเขานะครับและในพระคัมภีร์สดุดีเนี่ยนะครับบทที่หนึ่งถึงสี่สิบเอ็ดเนี่ยก็มาสรุปตรงนี้แหละครับข้อที่ สิบถึงสิบสาม บอกว่าข้าแต่พระยาเวห์ขอทรงพระกรุณาแก่ข้าพระองค์ขอทรงยกข้าพระองค์ขึ้นเพื่อข้าพระองค์จะตอบโต้เขาโดยข้อนี้ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์ทรงพอพระทัยข้าพระองค์คือศัตรูไม่ได้โห่ร้องด้วยความมีชัยเหนือข้าพระองค์ส่วนข้าพระองค์พระองค์ทรงค้ำชูข้าพระองค์ไว้เพราะความสัตย์สุจริตของพระองค์พระองค์ตั้งข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์พระองค์เป็นนิจสาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลอาเมนและอาเมนพระคัมภีร์ตรงนี้ เหตุผลสองประการนะครับที่สรุปมาทั้งหมดในสดุดีบทที่หนึ่งถึงสี่สิบเอ็ดเนี่ยนะครับทำให้รู้ว่า คนที่ติดตามพระเจ้าแม้เขาจะดียังไงก็ตามพระเจ้าก็ยังจะต้องตีสอนเขาเมื่อเขาทำผิดแต่ก็ตามเขาเองมีความมั่นใจว่าพระเจ้าทรงฟังคำวิงวอนของเขา ดาวิดยอมรับว่าเขาทำผิดพลาดกับพระเจ้าและเมื่อเขาสารภาพยอมรับการตีสอนจากพระเจ้าเขาทูลขอจากพระเจ้าขอพระเมตตาเขามั่นใจครับว่าพระองค์ทรงฟังเขาในข้อที่สิบเอ็ดจึงบอกว่า ข้าพระองค์ทราบว่าพระองค์พอพระทัยข้าพระองค์ ว้าวดาวิดกล้าพูดคำนี้เลยข้าพระองค์จึงทราบว่าพระองค์พอพระทัยข้าพระองค์ทำไมครับเพราะว่า ในวิกฤตการณ์ เขาทำผิดพระเจ้าอภัยให้และพระองค์ก็ยกเขาขึ้น ให้โอกาสกับเขาเขารู้ว่า เขาเองนั้นเห็นความกรุณาของพระเจ้าจริงๆครับเขาสรุปเลยว่า พระเจ้านั้นยุติธรรมจริงๆเมื่อทำผิดพระเจ้าตีและเมื่อสารภาพพระเจ้าก็พระเมตตาและยกบาปให้เราขอบคุณพระเจ้าครับ จุดนี้เป็นจุดที่เราเองจะต้องเข้าใจอย่างชัดเจนนะว่า ส่วนผิดคือผิดแต่ส่วนที่เราก็ทำสิ่งที่ถูกต้องพระเจ้าไม่เคยลืมและเมื่อเราวิงวอนต่อพระองค์เจ้าพระองค์จะรับรองในสิ่งที่เราวิงวอนโดยการที่พระองค์จะทรงยกเราขึ้นให้พ้นจากศัตรูของเรา เพราะพระเจ้าทรงทราบดีว่า พระองค์ตีสอนเราแล้วและพระองค์พร้อมจะปกป้องเรา นะครับนั่นคือประการที่หนึ่งครับพระเจ้าทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณาอันที่สองครับพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอที่ท่านมั่นใจว่าพระเจ้าทรงฟังเขาและมั่นใจในคำวิงวอนที่มีต่อพระองค์ชีวิตของดาวิดได้รับการค้ำชูจากพระเจ้าตลอดดังนั้นเองมาถึงจุดนี้เขาใช้คำว่าเพราะความสัตย์สุจริตของข้าพระองค์พระองค์ทรงตั้งข้าพระองค์ไว้ต่อพระพักตร์พระองค์เป็นนิจ ดูเหมือนว่าเขามั่นใจตัวเองมากเลยว่าเขาสัตย์ซื่อต่อพระเจ้าแต่จริงๆเป็นแบบนั้นจริงๆครับ เขาทำผิดและเขาติดตามพระเจ้าพระเจ้าก็ยกโทษให้กับเขาเพราะพระเจ้าสัตย์ซื่อครับพระเจ้าทราบดีว่าดาวิดสัตย์ซื่อกับพระองค์ทำผิดพระเจ้าตีสอนเขากลับใจพระเจ้ายกโทษและนั่นคือความสัตย์สุจริตของพระเจ้า เขาเองตลอดเวลาสัมผัสว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อเสมอ และในพระคัมภีร์ในข้อสิบสามบอกว่าสาธุการแด่พระยาเวห์พระเจ้าอิสราเอลตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลอาเมนและอาเมนหมายความว่าพระเจ้าทรงเป็นยังไงก่อนหน้านั้นพระองค์ก็จะเป็นต่อไปพระองค์สัตย์ซื่อยังไงพระองค์ก็จะเป็นอย่างนั้นและพระองค์เป็นจริงอย่างไรคำว่าเอเมนก็คือคำว่าพระเจ้าทรงสัตย์จริงพระองค์สัตย์จริงยังไงพระองค์สัตย์จริงอย่างนั้นเขารู้ว่าพระเจ้าสัตย์จริงและสัตย์ซื่อเสมอแต่งั้นเองวันนี้ครับเรามั่นใจว่าคำวิงวอนของเราพระเจ้าฟังเพราะหนึ่งครับพระเจ้าพระกรุณาและเราเองใส่ใจคนอื่นพระเจ้าก็ใส่ใจเราแน่นอนแม้เราทำผิดพลาดพระเจ้าตีสอนเราแต่พระเจ้าสัตย์ซื่อครับพระองค์ก็จะทรงพระเมตตาต่อเราวันนี้ขอให้มั่นใจครับดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าผมเชื่อว่าลูกพระเจ้าใส่ใจคนอื่นเสมอเพียงแต่ว่าเมื่อเราผิดพลาดกลับใจมาหาพระเจ้า นะและพระเจ้าก็จะพระเมตตาเหนือเราอธิษฐานด้วยกันครับข้าแต่พระเจ้าดังที่ดาวิดได้ทำเขาได้มั่นใจในคำวิงวอนข้าแต่พระเจ้าเพราะพระเจ้าเปี่ยมพระกรุณาและพระองค์ทรงสัตย์ซื่อเสมอเขามั่นใจว่าเขาสัตย์สุจริตต่อพระเจ้าเพราะว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเขาเองนั้นได้ทำออกมาจากหัวใจของเขากับพระองค์อย่างแท้จริงโปรดให้ข้าหลายเป็นเหมือนกับดาวิดพระองค์เจ้าข้ามั่นใจในพระกรุณาของพระเจ้ามั่นใจในความสัตย์ซื่อของพระเจ้าและเมื่อวิงวอนต่อพระองค์เจ้าข้าหลายมั่นใจว่าพระองค์จะทรงตอบในวันเวลาของพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเจ้าพรครับ